สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสงสุดานิติพันธ์ ขออธิบายนโยบายที่ สาม ด้านพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ตัวชี้วัดที่ สิบหก ผู้เรียนทุกคนมีศักยภาพในการจัดการสุขภาวะของตนเอง ให้มีสุขภาวะที่ดี สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โดยตัวชี้วัดนี้นะคะ จะมี keyword ที่สำคัญ คือคำว่าสุขภาวะ หมายถึงภาวะของมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งทางกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา และคำว่าสุขภาวะที่ดีหมายถึง สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่เป็นสุข ผ่อนคลาย ไม่เครียด มีสติ อยู่ร่วมกันด้วยดีในครอบครัว ชุมชน สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและสิ่งแวดล้อมต่างๆได้ค่ะ ตัวชี้วัดนี้ประกอบด้วย สอง ตัวชี้วัดย่อยนะคะ ตัวชี้วัดย่อยที่หนึ่ง ที่ สิบหกจุดหนึ่ง ระดับปฐมวัย สำหรับตัวชี้วัดย่อยนี้เราจะติดตามและประเมินผลเฉพาะสพป.เท่านั้นนะคะ ซึ่งการพิจารณาระดับคุณภาพ ตัวชี้วัดนี้มี ห้า ระดับคุณภาพ คำอธิบายคุณภาพค่ะ ผู้เรียนระดับปฐมวัย มีผลการประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับคุณภาพ ระดับ สาม ทั้ง สี่ ด้าน มาดูกันที่คุณภาพระดับที่ ห้า ค่ะ ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพระดับ สาม ทั้ง สี่ ด้าน ตั้งแต่ร้อยละแปดสิบห้า ขึ้นไป ระดับ สี่ ตั้งแต่ร้อยละแปดสิบ ขึ้นไป ระดับ สาม ตั้งแต่ร้อยละเจ็ดสิบห้า ขึ้นไป ระดับ สอง ตั้งแต่ร้อยละเจ็ดสิบ ขึ้นไป จนถึงระดับ หนึ่ง มีด้านใดด้านหนึ่งหรือทุกด้าน น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ค่ะ สำหรับผู้เรียนระดับปฐมวัยในตัวชี้วัดนี้นะคะ ผู้เรียนอยู่ชั้นอนุบาล สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพคือผ่านตามคู่มือดำเนินงานประเมินพัฒนาการนักเรียนที่จบหลักสูตรปฐมวัย ซึ่งจะแบ่งเกณฑ์การประเมินเป็น สาม ระดับนะคะ คือ หนึ่ง ระดับปรับปรุง สอง ระดับพอใช้ สาม ระดับดี ในเกณฑ์การประเมินคุณภาพตัวชี้วัดนี้ เราจะดูที่ระดับคุณภาพที่ สาม หรือดีเท่านั้นนะคะ ในส่วนของข้อมูลสารสนเทศที่จะต้องรายงานในแบบติดตามประกอบด้วย วิธีการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาค่ะ วิธีการดำเนินงาน สำนักงานเขตพื้นที่ของท่านส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนระดับปฐมวัย ได้รับการพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา และมีความพร้อมที่จะเข้ารับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นอย่างไร ให้ท่านเขียนอธิบายถึงการขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมที่ลงสู่สถานศึกษาและผู้เรียนนะคะ โดยระบุรายละเอียดโครงการว่าทำกับใครที่ไหน ทำเมื่อไหร่ และทำอย่างไร ท่านก็เขียนลำดับขั้นตอนการดำเนินการดำเนินงานมาให้ชัดเจนนะคะ ต่อมาในส่วนของผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ ผู้เรียนในระดับปฐมวัยทั้งหมดในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของท่านจำนวนกี่คน จำแนกเป็นผู้เรียนปกติจำนวนกี่คน ผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้จำนวนกี่คน ผู้เรียนที่มีผลการประเมินพัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ผ่านเกณฑ์การประเมินพัฒนาคุณภาพระดับ สาม ทั้ง สี่ ด้าน จำนวนกี่คนคิดเป็นร้อยละ เราจะได้ร้อยละมาจากผล ผลรวมของการกรอกข้อมูลตามตารางที่ สิบหกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ การกรอกข้อมูลตารางที่ สิบหกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นี้ เราไม่รวมผู้เรียนที่มีความบกพร่องค่ะ จะจำแนกตามสถานศึกษา ตัวอย่างการกรอกข้อมูลนะคะ โรงเรียนก จำนวนผู้เรียนปกติระดับปฐมวัยทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จำนวนผู้เรียนปกติที่ผ่านเกณฑ์การประเมินพัฒนาคุณภาพระดับ สาม หรือดีทั้งแยกรายด้านนะคะ ด้านร่างกายจำนวน ร้อย คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม ด้านอารมณ์จิตใจจำนวน เก้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ด้านสังคมจำนวน แปดสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดแปดสาม และด้านสติปัญญาจำนวน เก้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า การที่เราให้ท่านแยกกรอกรายด้าน เพื่อจะดูว่าการพัฒนาการผู้เรียนระดับปฐมวัยของเขตพื้นที่ของท่าน ด้านใดจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องมีการพัฒนาค่ะ ต้องมีการจัดโครงการหรือกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษาปฐมวัยต่อไป และการกรอกข้อมูลจำนวนผู้เรียนปกติที่ผ่าน การประเมินพัฒนาการระดับ สาม ทั้ง สี่ ด้าน เราจะนับเฉพาะผู้เรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินพัฒนาการคุณภาพระดับ สาม ทั้ง สี่ ด้านเท่านั้นนะคะ จากตารางที่ สิบหกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่เก็บข้อมูลจากสถานศึกษาทั้งหมดในสังกัดเรียบร้อยแล้ว นำภาพรวมทั้งหมดของผู้เรียนปกติที่ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพระดับ สาม ทั้ง สี่ ด้าน หาค่าร้อยละเพื่อพิจารณาเทียบเกณฑ์ระดับคุณภาพต่อไปค่ะ และจะมีข้อควรระวังที่เขตพื้นที่ต้องดูคือการกรอกข้อมูลจำนวนจำนวนผู้เรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินพัฒนาการคุณภาพระดับ สาม ทั้ง สี่ ด้าน ของแต่ละโรงเรียนท่านจะต้องเท่ากับหรือน้อยกว่าจำนวนที่น้อยที่สุดในแต่ละด้านเท่านั้น ไม่สามารถมากกว่าได้นะคะ ดังตัวอย่างตารางแสดงตารางการนับจำนวนผู้เรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพระดับ สาม ทั้ง สี่ ด้านค่ะสำหรับข้อจำกัดความบางคำถ้าท่านยังไม่เข้าใจ ท่านสามารถทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้ที่หมายเหตุของตัวชี้วัดนี้ในแบบเครื่องมือการติดตามและประเมินผลค่ะ ต่อไปข้อมูลเชิงคุณภาพ การเขียนข้อมูลเชิงคุณภาพ เขียนจากการดำเนินงานแล้วผลที่เกิดขึ้นในเชิงคุณภาพ กับผู้เรียนหรือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการจัดกิจกรรม เช่น ท่านดำเนินโครงการพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนปฐมวัย เมื่อดำเนินการแล้วทำให้ผู้เรียนช่วยเหลือตัวเองในการปฏิบัติ ตามกิจวัตรประจำวันได้ ใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมตามวัย และผู้เรียนมีพัฒนาการตามหลักสูตรระดับ สาม หรือดีขึ้นหรือดีสูงขึ้นเป็นต้นนะคะ ต่อไปการรายงานปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา ท่านเขียนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการกิจกรรม ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดนี้ที่พบในพื้นที่ของท่าน ก็เขียนเข้ามาเพื่อการแก้ไขและพัฒนาต่อไปค่ะ ต่อมาในส่วนของเอกสารหลักฐานอ้างอิงที่จะต้องนำส่งในระบบ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่ใช้ประกอบการรายงานของท่าน จะประกอบไปด้วยตารางที่ สิบหกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ที่กรอกข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์ โครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี เอกสารหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดนี้ เพื่อให้เห็นถึงการดำเนินงานที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปตัวชี้วัดย่อยที่ สิบหกจุดสอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ติดตามและประเมินผลทั้งสพปและสพมนะคะ ในการเก็บข้อมูลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สุขภาวะเราจะหมายถึงแค่สุขภาพกายและสุขภาพจิตเท่านั้นค่ะ ซึ่งการพิจารณาระดับคุณภาพตัวชี้วัดนี้ จะมี ห้า ระดับคุณภาพเช่นเดียวกันค่ะ คำอธิบายคุณภาพ ระดับ ห้า จำนวนผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการประเมินตามเกณฑ์มาตรฐานแต่ละด้านตั้งแต่ร้อยละเก้าสิบขึ้นไป ต่อมาระดับคุณภาพที่ สี่ ที่ สาม และที่ สอง ยังใช้เกณฑ์การประเมินคุณภาพ เหมือนกับ ระดับคุณภาพที่ ห้า ต่างตรงที่เกณฑ์ร้อยละ ระดับคุณภาพที่ สี่ มีผลการประเมินตามเกณฑ์มาตรฐานตั้งแต่ร้อยละแปดสิบขึ้นไป ระดับ สาม ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป ระดับ สอง ร้อยละหกสิบขึ้นไป จนถึงระดับ หนึ่ง ผลการประเมินตามเกณฑ์มาตรฐานมีด้านใดด้านหนึ่งหรือทุกด้านน้อยกว่าร้อยละหกสิบค่ะ เกณฑ์มาตรฐานในตัวชี้วัดนี้ประกอบด้วยด้านน้ำหนัก ด้านส่วนสูง เราใช้ตามเกณฑ์มาตรฐานกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข และด้านสมรรถภาพทางกายใช้เกณฑ์มาตรฐานกรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และด้านสุขภาพจิต ตามเกณฑ์มาตรฐานกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ในส่วนของข้อมูลสารสนเทศที่จะต้องรายงานในแบบติดตามประกอบด้วย วิธีการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา วิธีการดำเนินงาน สำนักงานเขตพื้นที่ของท่านดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา มีการพัฒนานักเรียนให้มีสุขภาวะที่ดี ให้ท่านเขียนอธิบายถึงการขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมที่ลงสู่สถานศึกษา และผู้เรียนโดยระบุรายละเอียดโครงการว่าท่านทำกับใครที่ไหนเมื่อไรทำอย่างไร ท่านก็เขียนลำดับขั้นตอนดำเนินการมาให้ชัดเจนนะคะ ต่อไปเป็นผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณ ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในสังกัดทั้งหมดจำนวนกี่คน ใช้ข้อมูลณวันที่ สิบ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ผลการประเมินสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีผลการประเมินตามมาตรฐานจำแนกรายด้านดังนี้ ด้านน้ำหนักจำนวนกี่คนคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ด้านส่วนสูงจำนวนกี่คนคิดเป็นร้อยละ ด้านสมรรถภาพทางกายจำนวนกี่คนคิดเป็นร้อยละ ด้านสุขภาพจิตจำนวนกี่คนคิดเป็นร้อยละนะคะ ผลที่จะนำมาตอบในด้านต่างๆนี้จะได้มาจากภาพรวมของการกรอกข้อมูลในตารางที่ สิบหกจุดสองจุดหนึ่ง ค่ะ โดยจำแนกระดับชั้นเรียนนะคะ สพปจะกรอกข้อมูลตั้งแต่ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ม หก โรงเรียนขยายโอกาสจะจะกรอกข้อมูลตั้งแต่ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ม สาม และสพมจะกรอกข้อมูลตั้งแต่ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม หก ค่ะ ตัวอย่างการกรอกข้อมูลในตาราง ระดับชั้นนักเรียน ป หนึ่ง จำนวนผู้เรียนในสังกัดทั้งหมด สี่พันห้าร้อย คน จำนวนผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีผลการประเมินสุขภาพกายและสุขภาพจิตเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานแยกรายด้าน ด้านน้ำหนักรวมทั้งหมด สี่พันสองร้อย คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม ด้านส่วนสูงรวมทั้งหมด สี่พันสี่ร้อย คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ด้านสมรรถภาพทางกายรวมทั้งหมด สี่พัน คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดเก้า ด้านสุขภาพจิตรวมทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดแปดเก้า เมื่อสำนักงานเขตพื้นที่ได้ข้อมูลผู้เรียนที่ผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานครบทุกชั้นทุกด้านจากทุกโรงเรียนในสังกัดแล้ว เราจะนำภาพรวมระดับเขตในแต่ละด้านที่ได้ ตอบข้อ สองจุดหนึ่งจุดสอง และนำไปพิจารณาเทียบเกณฑ์ระดับคุณภาพค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานเชิงคุณภาพ เชิงคุณภาพจากการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้นในเชิงคุณภาพที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนหรือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการดำเนินโครงการ เช่น เมื่อดำเนินโครงการนักเรียนไทยสุขภาพดีแล้ว ทำให้ผู้เรียนมีสุขภาพกายน้ำหนักส่วนสูงเป็นไปตามเกณฑ์ มีสุขภาพจิตที่ดี สามารถเรียนรู้ได้ดีกว่าปกติ ผู้เรียนในกลุ่มเสี่ยงเรื่องยาเสพติดลดลง หรือผู้เรียนมีความพร้อมที่จะเข้ารับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น เป็นต้นค่ะ ต่อไปการรายงานปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา การเขียนปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดนี้ ว่ามีปัญหาอะไรและข้อเสนอแนะอะไร เพื่อเราจะรวบรวมเสนอผู้บริหารระดับสูง หาทางแก้ไขหรือพัฒนาในปีต่อๆไปค่ะ ต่อมาในส่วนเอกสารหลักฐานอ้างอิงที่ต้องนำส่งในระบบนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนที่สำคัญในการประกอบการรายงาน ก็จะประกอบไปด้วย ตารางที่ สิบหกจุดสองจุดหนึ่ง ที่กรอกข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์ รายงานผลการบันทึกน้ำหนักส่วนสูง ผลทดสอบสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ รายงานผลการประเมินด้านจิตใจตามเกณฑ์มาตรฐาน เอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดนี้ เพื่อให้เห็นถึงการดำเนินงานที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับตัวชี้วัดที่ สิบหก นี้ ขออธิบายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ